เฮ้ยเราจะไม่มีวันลดสเปคตัวเอง
อืม
เพราะนั่นน่ะคือสเปคของเราคือเขาเป็นสเปคของเรามันไม่แปลกเว้ยที่เราจะรู้สึกว่าแบบเราชอบเขามากๆเลยอะแต่ว่าความจริงมันคือแบบไหน
อืม
ถ้าเราโคลนเขาออกมาได้อีกคนหนึ่งเราคงอยากจะแบบแค่อยากได้แบบนั้นแต่นั่นแหละสุดท้ายเราก็ต้องแยกว่าชีวิตจริงเราเจอกันแบบไหนอะเรามีเรื่องราวระหว่างกันร่วมกันแบบนั้นจริง
อืม
ๆ หรือเปล่า มันมีแหละคนที่แบบเอ้ยเป็นแฟนคลับ แล้ววันหนึ่งเขาได้เป็นแฟนกับศิลปิน แต่เขาอยู่ในวงโคจรเดียวกันไงแล้วเขาอยู่ในวงเดียวที่เขาจะต้องแบบเฮ้ยเขามีโอกาสเจอกันเขามีโอกาสทำความรู้จักกันเขามีเรื่องราวต่อกันเขาเลยกลายเป็นแฟนกันแต่ว่าความรักบนความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะเราก็มีโลกแห่งความเป็นจริงของเรา
อืม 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 อืม
เหมือนกัน
อืมอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการตัดกำลังใจหรือว่าเป็นการ blame ใคร
คือนี่รู้สึกว่าเป็น fact ละกัน เพราะความจริงมันเป็นแบบนั้นอะคนที่นั่งฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนนั้นที่มีโอกาสได้แบบได้มี moment ร่วมกัน หรือว่ามีบังเอิญได้มีโอกาสรู้จักกันไปทำความรู้จักกันที่มันเป็น personal มากๆอันนั้นมันคือโอกาสของคุณมันคือเราลองพิจารณามันดูแบบนั้น
อืม
ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดมาเพื่อเป็นของเรา มันคงมีสักวันหนึ่งที่เราโคจรไปเจอกัน
เหมือนที่เขาบอกว่า
ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
เหมือนที่เขาบอกว่าคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันดอก
ใช่